อืมนี่นะเพิ่งรู้ว่าพี่ชินแกอยู่ที่นี่ พี่เขาเป็นรุ่นพี่ที่วิจิตรของเสริม เหมือนว่าจะไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าน่าจะกลับมาบ้านช่วงนี้แหละ แต่ก็เพิ่งรู้ว่าบ้านแกอยู่ที่แม่กำปอง พ่อแกเป็นศิลปินบ้านนี้เขาเป็นศิลปินกันทั้งบ้านเลยน่าจะช่วยเสริมเรื่องหีบห่อได้ที่นี่บรรยากาศดีดีสายบัวบอกเรื่องรูปที่อยากได้มาเยอะเลย
แต่เมืองต่างจากวันแรกขนาดวันแรกนี่นะคนน้อยเงียบอย่างป่าจ้านี่พอวันนี้เหรอคนนั่งกระปอยหลวงฮะ
แม่ แต่มึงลองดม หอมกินกาแฟตึ้งทั่วหมู่บ้านเลยอ่ะดีเนาะ
ดี
นี่นูชิมไปหน่อยนะ
หันไปถ่ายรูปปุ่นค่ะอุ้ยหันว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยนะเห็นไปถ่ายรูปปุ่นละเฮ้ยแต่ก็ดีละมึงบรรยากาศเนี่ยมันดีขนาด
อืม
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
แม่น
อืมมาแม่นกะต้องดีกว่าเดิม
แม่นแล้วมึงพอกะมีแต่รอยยิ้มเอาเหรอดีหนาแล้วก็จะมีคนมาแอวในหมู่บ้านนี่นักขึ้นแล้วก็มาจิ้มว่ากาแฟมาอร่อยแถมได้มาเรียนรู้เรื่องกาแฟแห่มึงดีเนาะหลังจากนี้นะตีนี่ก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มจุดขายให้กับที่นี่ไปแหมแถมยังถูกใจทั้งสายชอบสายกินสายรักธรรมชาติตัวมึง
แม่น แม่นอันวันนี้ภารกิจเท่าก่อนแล้วละกะ
ถูกต้องค่ะ
อันเฮาไปเปลี่ยนชุดไปแอลทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวบ้างบอ
ไปมึงกูอยากไปหาละไป
ไปไปไป อุ้ยอุ้ย
สิ อีนุชสิมาบอกเลยนะมึงอะ
มัวถ่ายเออ
ไหนถ่ายไปถึงไหนล่ะ
ถ่ายรูปไป ขอถ่ายรูปตัวเหรอไหนไหน
เฮ้ยสวยอะมึงมาเอามาถ่ายได้ใช่ไหมเปล่า มึงกดกลับกล้องก่อนค่ะอีว่าวเออตรงนี้แหละ
เออ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
โอเค
พวกเธอจะกลับกันแล้วเหรอ
อืมใช่แล้ว นี่เราก็มาอยู่ที่นี่นานมากแล้วอะ คงถึงเวลาต้องกลับนามูลแล้วแหละ
แล้ว เราจะได้เจอกันอีกไหมอะ
แหม Facebook IG Line เบอร์โทรที่อยู่บ้านก็ไปหมดแล้วนี่เจ้าอะไรอีกล่ะ ล้อเล่นก็ทำไมอยากเจอเราอีกอะ
ก็ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะ พอไม่อยู่แล้วก็รู้สึกเหงาอะ
มึงพออีเต่าเหรอปากยางใส่ยางเหมือนป้ามันเลยเนาะ
แต่นะอี
อืม
โอ้
โอ้
เหมือนป้ามันตึงบะหมี่ผิดเพี้ยนเลยเนาะ
โอ้ยป้ามาได้อะสะดุ้งสะเด็นโมสมาตะเจ้าบตันเห็นน่ะ
โอ้ยเป็นอย่างจังมันเตอะ
โอ้ย
ป้าก็เป็นจะอั้นแต่เนี่ย แต่ก็ได้เฮียนฮู้อย่างหลายอย่างนะเพราะว่าบางทีมันก็บ่ได้เป็นเหมือนที่เฮากึดไว้เสมอไป
อ
อืมื
ม
ป้ามาต้องซึ้งหรอกมันเหมาะกับป้าปล่อยฮื้อสองคนนะมันให้หากันพอเตอะ
แต่นั่นน่ะอยู่ฮั่นน่ะ
เออไหนลองไปพอมันก่อนลอง ปากบะตรงกับใจระวังจะเสียใจเนอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะแค่มองตา ก็รู้ใจ
ของให้มันแต่เตอะ ป่ะนุชชี่ไปเก็บครัวกันเดี๋ยวป้าจะช่วยเก็บของ
เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนนะ
อุ้ยป้า นั่นแหละคิดถึงเลยเนาะมันจะได้มาแห่น่ะ
แต่เดี๋ยวหนูเขาก็ต้องปิ้งมาแหม
แต่
โอเค
ไม่ต้องห่วง
มานี่แบบเนอะ
แน่นอนป้าเนาะเอาเขาก็บอกเขาไปเก็บก่อน โอ้ยต้องคิดถึงแน่เลยอะ
เจอกันใหม่
ขอบคุณที่ผ่านมานะ ให้ข้อคิดอะไรดีกับเต๋ามาโดยตลอด เต๋าคง ลืมนุชชี่ไม่ได้หรอก เต๋าชอบนุชชี่นะ
ออกรถเลยเจ้า
เอ้านุชชี่ไม่ได้ไปกับเขาเหรอ
ก็เหมือนได้ยินอะไรบางอย่างอะเลยลงมาฟังอีกที
อ๋อ
อืมแต่เต่าไม่ต้องพูดหรอก รู้ละว่าเต่าจะพูดอะไร
ตกลง รุ่นพี่ได้ยินเหรอ
เปล่าก็แค่มองตาก็รู้ใจใช่ไหม แต่เดี๋ยวไปส่งนามูลด้วยนะ
ได้เลย เดี๋ยวเอาจงอางไฟไปส่ง
อะไรคือจงอางไฟอ่ะ
นี่ไง
เสริมบอกลุงมารับด้วย วนกลับมาที่